บังเอิญขี่รถผ่านมาเจอ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับ เมื่อกี้ได้อธิษฐานจุดธูปสามดอกแล้วจะขอเสียงซิมซีบังเอิญประมาณ ขอไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ขอได้ ไหว้รับ สโลแกน ชมก่อนครับ วิธีบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กับ พระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุคติปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
โอเค โอ้ย มืดมากเลย มืดจริง
ขอเด็ดๆสามขอแล้วอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ขอได้ไหว้รวยเอ้ยขอได้ไหว้รับ สองตัวสามตัว สาธุแต่ซื้อชุดทหารไม้เลย สองห้า บังเอิญศาลอยู่นี่ข้างทาง สองห้าพอแล้วเนาะตัวเดียว ทีนี้จะให้ตาหวานมั่ง สาธุ มา ตาหวานเลยมิ้น
ในน้ำอ่ะ
ตาหวานนี่นี่ด้วยนะลูก
ฮะ สวดเหรอ
อืมจุดธูปด้วยนะเทียนนั่นนะ นี่ที่ธูป จุดธูปก่อนสิลูก เอาวางไว้เลย เอาอันนี้วางไว้เลยน้ำแดงวางเลย นั่นแหละวางนั่นแหละโอเค เอาเน็ตๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะซื้อไข่มาถวายสองตัวถ้าออกอ่ะ ถ้าได้อ่ะ ขอได้ไหว้รับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ย ที่มานี่ สุดยอดเลยนะ ทุกคนต่างศรัทธา อยู่ระหว่างไฟแดง นาคนิวาส สมัยก่อนชาวบ้านงัวควายหาย บอกว่าขอมาขอเด็กขอเด็กวัดให้หาตามหาให้หน่อย สมปรารถนาทุก ทุก
เตรียมเหรอ
ทุกคน
อะไรนะ
อธิษฐานก่อนลูก อธิษฐานว่าจะให้อะไรว่าไป
จะซื้อ
จะให้ชุดทหาร
มาให้
หรือจะให้รถอะไรก็ว่าไป
เราจะซื้อของเล่นมาให้ด้วยถ้าได้ไป
อืม ขอเน้นๆเลยเอา สิบแปดเอา เอาละ เดี๋ยวนะ สิบแปด อ่าโอเคเลขสวยด้วยเลขสวยเลยสิบแปดเนี่ย พอแล้ว งวดวันที่สิบหก พฤษภาหกสาม เนื่องจากภูมิ ยังเอาไว้ซ้ำนี่ละ เป็นศาลเล็กๆอยู่ข้างทาง แล้วเจอกันไหมครับผม โชคโชคมันมันเฮงครับสวัสดีครับ